Hi ทุกคนเราก็จะเปลี่ยนแนวทางในการทำคลิปเนี่ยทุกคนก็จะทำเป็นแบบ voice over ที่ผ่านมาเราทำ voice over เป็นแบบคลิปสั้นใช่ปะแต่ตอนนี้เราจะทำ voice over แบบคลิปยาว โอเคทุกคนไปติดตามกันเลย
ทุกคน what's up เต้นแป๊บดึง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 เช้าที่สดใสมาก ที่เราซื้อมาเมื่อวาน ไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานก็ไปดูย้อนกลับใน YouTube ได้นะทุกคน ฉลาก ค่อยๆอ่านว่ามันมีสารอาหารอะไรบ้างนะทุกคน เริ่มจะฉีกซองแล้ว งงว่ามันกินยังไงนะ มันใช้ยังไงนะ ได้มาแบบกล่องเป็นพลาสติก แกะกล่องแล้วจ้าใส่จาน แล้วก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟนะทุกคน ใส่มาประมาณหนึ่งนาที โหทุกคนแล้วก็รอรอรอ แล้วก็แอบหิว เมื่อไหร่จะสุกสักทีนะ หิวแล้วคือมีข้าวกล้อง เนื้อแกะนะทุกคนแล้วก็มีผักผักใส่ถาดแล้วก็เอาไปเป่าพัดลม เขาเขียนว่าเป่าพัดลมก่อนทดลองมาแล้วบราวนี่นี่เองบราวนี่ผู้ทดลองมากินแล้ว โอ้โห กินอย่างไม่หยุด กินอย่างไม่หยุด กินอย่างไม่หยุดเลย โอ้โห ก็ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ตอนแรกเราก็งงว่าบราวนี่จะกินไหมนะ ตัวทดลองตัวที่สองมาแล้ว มากินแล้วเฉาก๊วยมาทดลองกินแล้ว เลียแลบลิ้นแฟบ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  แล้วก็แฟบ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 อ่ะ แล้วก็กินต่ออีก อ่า แบบนี้ก็กินต่อ กินจนให้หมดเลย โอ้โหแบบนี้แบบ เอ๊ะ พอแล้วดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่าไม่ไม่อ่ะ กินต่อดีกว่า แบบนี้ก็กินไปจนหมดเลย แล้วก็ชิลกับบรรยากาศอยู่ใกล้กับต้นไม้นะทุกคนตัวผมที่เราไปย้อม อ่ะ ต่อชากัวยังกินไม่เสร็จชากัวยังกินไม่เสร็จ อ่ะชากัวกินหมดคนแรกเลย ผู้ทดลองเรากินหมดก่อนคนแรกเลย ต่อไปชากัวก็แลบลิ้นแฟบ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 อีกแล้วชากัวก็แบบว่าอยากกินอีก อยากกินอีก อยากกินอีกนะทุกคนชากัวก็แบบ เอยอยากกินแบบนี้ก็ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ happy แบบนี้ชอบ เพราะว่าปกติแบบนี้เป็นคนกินยากมากนะทุกคน แต่ว่านี่คือแบบนี้ชอบนะทุกคน <laughs> แบบนี้แบบอยากกินกับสาวกวยกินเสร็จ แล้วก็เก็บเศษอาหารใส่ถาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็กลับไปกินดื่มน้ำ That is for today. Let's enjoy it and bye bye.
โอเคทุกคนเป็นไงบ้างกับการที่เรา cover เมื่อกี้เมื่อกี้บราวนี่ก็ชอบเฉาก๊วยก็ชอบ แต่ว่าครั้งนี้ผ่านน้องเราชอบกินมาก แล้วก็หนึ่งก็คือมันมีสุขภาพดีมากนะทุกคนสองก็คือว่ามันอร่อยสำหรับน้องนะทุกคน โอเค ทุกคนไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย